ข้อยนั่งยาวเด้อ ใน Invincible Season 2 ตอนที่ 7 ในงานมหกรรมการ์ตูน งานที่บรรดาเหล่าผู้รักการ์ตูนทั้งหลาย จะมาพบนักเขียนการ์ตูนที่ตัวเองชื่นชอบ หรือจะแต่งเป็นคอสเพย์ซูเปอร์ฮีโร่ที่ตัวเองหลงรักมาร่วมงานอย่างสนุกสนานก็ได้ มาร์คกับเอมเบอร์เองก็ได้มาเดทในงานนี้ด้วย พวกเขากะจะใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันให้มากที่สุด แต่จนแล้วจนรอดงานซูเปอร์ฮีโร่ของมาร์กก็มา เมื่ออีฟโทรมาหามาร์คแล้วเธอก็บอกว่าเล็กซ์หนีออกไปจากโรงพยาบาลเขาลุยเดี่ยวไปปราบเหล่าวายร้าย อีฟเธอไปช่วยเล็กซ์ตอนนี้ไม่ได้ เธอกำลังสู้กับคิวแคนนอน มาร์คเมื่อฟังเช่นนั้นเขาก็จำใจ มาร์คขอโทษเอมเบอร์ และเขาก็ออกทำภารกิจทันที เล็กซ์โพสตอนนี้เขาได้มาสู้กับออโตบอทไอ้มนุษย์ปลาหมึกยักษ์ เล็กคันไม้คันมือเขาไม่ได้ออกปราบเหล่าวายร้ายมานานแล้ว เล็กปาระเบิดแบบไม่ยั้งแต่เขาก็ทำอะไรออโต้บอทไม่ได้ จนเล็กเกือบโดนออโต้บอทกระทืบตาย แต่มาร์กก็ตามมาช่วยเล็กซ์เอาไว้ได้ทัน แต่เล็กซ์ก็บอกกับมาร์กว่างานนี้เขาขอมาร์กไปจัดการลูกกระจอกของออโตบอทส่วนออโตบอทเล็กจะขอสู้เอง เล็กได้ใช้ไม้เด็ดที่เขาเพิ่งรู้แขนใหม่ที่ซีซิลใส่ให้กับเล็กมันสามารถยิงลำแสงพลังงานสูงแบบใส่ออโตบอททีเดียวลงไปนอนแน่นิ่ง พอทุกอย่างจบเล็กก็ขอบคุณมาร์คและเล็กก็ถามมาร์คว่าเรื่องมาร์คกับเอมเบอร์เป็นยังไง มาร์คก็บอกว่าเขาแทบไม่เคยเดทกับเอมเบอร์จบเลยเขาโดนขัดจังหวะมาโดยตลอดเล็กก็เลยสงสารเขาก็เลยอาสาช่วยมาร์คมาร์คบอกวันหยุดมาได้เลยเล็กกับทีมการเดียนจะทำภารกิจแทนมาร์คเองมาร์คจะได้มีเวลาไปอยู่กับเอมเบอร์แฟนของตัวเองอย่างมีความสุขมาร์คเมื่อฟังเช่นนั้นเขาก็ขอบคุณเล็กซ์ไม่รู้ว่ามันจะมีวันแบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าวันที่มาร์คจะเป็นคนปกติและมีความสุขเหมือนคนทั่วๆไป ส่วนที่ฐานทัพของทีมการเดียนรูดี้ได้ให้อแมนด้าใช้เครื่องจำลอง simulate เพื่อฝึกการต่อสู้ยิ่งอแมนด้าแปลงร่างเป็นมอนสเตอร์เกิร์ลมากเท่าไรอายุของอแมนด้าก็ยิ่งจะน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ช้าอแมนด้าก็จะกลายไปเป็นเด็กทารก ซึ่งอแมนด้าเธอก็เป็นคนหัวแข็งการใช้เครื่อง simulate ต่อสู้มันยิ่งทำให้เธอหงุดหงิดอแมนด้าได้เดินออกไปแล้วสั่งห้ามรูดี้ว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องของเธออีกเธอจะเป็นยังไงก็เรื่องของเธอ บุลเลตพรูฟที่ยืนดูอยู่นั้นก็ได้พูดกับแบ็กแซมสันด้วยความกังวลทีมการเดียนควรจะเป็นทีมซุปเปอร์ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแต่ตอนนี้พวกเรากำลังอ่อนแอ รูดี้เด็กอัจฉริยะแต่ขโมย DNA ของเพื่อนมาเพื่อจีบสาวอแมนด้ามอนสเตอร์เกิร์ลอสุรกายที่อีกไม่นานเธอก็จะกลายไปเป็นเด็กทารกอูแวอูแวอิมมอร์ทัลหัวหน้าทีมของพวกเราก็แสนจะแก่แล้วก็มีแผนการที่แสนจะโคตรโง่และซีซิลหัวหน้าของหัวหน้าของโครงการที่โคตรจะแก่และวันๆก็คิดแต่เรื่องปกป้องอเมริกาอยู่ทุกวันทุกวันเรสาวย่อส่วนที่กำลังจะใกล้ตายเล็กไอ้บ้าระเบิดที่หัวสมองก็เหลืออยู่แค่ครึ่งเดียวและยิ่งไอ้เชฟสมิธที่พวกเรายังสงสัยกันว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ ทีมของพวกเรากำลังจะไม่รอดหากปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นอิมมอร์ทัลก็ขอลาออกจากทีมการเดียนแต่ซีซิลก็ห้ามเอาไว้ทีมการเดียนวิกฤตเสียคนในทีมไปถึง2คนซีซิลไม่ยอมให้อิมมอร์ทัลลาออก แต่อิมมอร์ทัลก็ไม่ฟังเขาตัดสินใจผิดพลาดมาหลายเรื่องและการที่เคสตายมันยิ่งทำให้อิมมอร์ทัลสิ้นหวังยังไงอิมมอร์ทัลก็จะขอลาออกซีซิลก็เลยจำใจปล่อยให้อิมมอร์ทัลไปตามทางและเขาก็แต่งตั้งให้รูดี้กลับมาเป็นหัวหน้าทีมการเดียนใหม่อีกครั้ง
Built me, lied to me, took away my agency.
ส่วนทางด้านโดนัลด์เขาก็ไปคุยส่วนตัวกับซีซิลเขารับตัวเองแบบนี้ไม่ได้เขาอยากจะตายใครเป็นคนตัดสินใจให้โดนัลด์เป็นแบบนี้ ซีซิลก็เลยพาโดนัลด์ไปดูข้อมูลลับข้อมูลที่ซีซิลเตือนโดนัลด์แล้วว่าอย่าดู บันทึกวิดีโอการตายของโดนัลด์ถึง39ครั้งทั้งโดนสัตว์ประหลาดบดขยี้ทั้งถูกระเบิดตายในอุโมงค์โดนัลด์ตายมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าจำอะไรไม่ได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วโดนัลด์ก็เป็นคนบอกให้ลบความทรงจำของตัวเองเพราะเรื่องทั้งหมดมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดใจของโดนัลด์ ส่วนมาร์คก็ได้มาพบคณบดีเพื่อขอคุยเรื่องการขาดเรียนโดยมีเอมเบอร์ตามมาให้กำลังใจมาร์คแต่ทว่าโชคดีคณบดีคนนี้ก็คืออาจารย์ดีนอาจารย์ใหญ่จากโรงเรียนมัธยมเก่าของมาร์คซึ่งตอนนี้เขาย้ายมาเป็นคณบดีคนใหม่ของมหาวิทยาลัยที่มาร์คกำลังเรียนอยู่ดีนก็เห็นใจมาร์คก็คิดว่าพ่อของมาร์คตายไปแล้วมาร์คคงเสียใจกับการตายของพ่อและการเริ่มต้นอะไรใหม่มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับมาร์คดีนก็เลยให้โอกาสมาร์คกลับมาเรียนอีกครั้งขอให้มาร์คตั้งใจและกลับเป็นคนใหม่ให้ได้ลืมเรื่องเสียใจไปซะ ส่วนทางด้านเดบบี้แม่ของมาร์คเธอก็มีพอเพื่อนร่วมงานของเธอตามจีบเธอมาโดยตลอดพอเข้ามาที่บ้านเอพิวพี่เลี้ยงคนใหม่เธอก็เล่าถึงพัฒนาการของโอลิเวอร์ให้เดบบี้ได้ฟังโอลิเวอร์เรียนรู้เร็วมากฉลาดและพลังของโอลิเวอร์ก็น่าจะมาเร็วกว่ามาร์คเขาจะต้องเป็นยอดซูเปอร์ฮีโร่แน่ๆหลังจากนั้นเดบบี้ก็ต้องมานั่งให้คำปรึกษากับมาร์คเรื่องความรักระหว่างมาร์คกับเอมเบอร์ว่าการเป็นแฟนของซูเปอร์ฮีโร่มันมีความรู้สึกหรือจะต้องเผชิญปัญหากับอะไรเหมือนกับตอนที่เดบบี้เธอยังเป็นสาวและเธอกำลังคบหาดูใจอยู่กับโนแลนหรือว่า omni man พ่อของมาร์คอุปสรรคมันเยอะถึงทุกอย่างมันจะดีแต่ว่าสุดท้ายโนแลนก็ทำให้เธอผิดหวัง ส่วนริกความทรงจำของการทดลองของดร.ซินแคลร์ศัลยแพทย์โรคจิตที่พาร่างของริกดัดแปลงให้กลายไปเป็นไซบอร์กมันจะคงหลอกหลอนริกไม่มีวันลืม ริกถึงขั้นจะไปกระโดดตึกฆ่าตัวตายเบนคนรักของริกก็เลยโทรศัพท์ไปเรียกโดนัลให้มาช่วยเกลี้ยกล่อมให้ริกลงมา โดนัลก็เลยบอกความจริงกับริกว่าเขาเองก็เป็นหุ่นยนต์สมองของเขาเท่านั้นที่เป็นมนุษย์ริกถึงแม้ว่าร่างของนายจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่แต่การมีชีวิตและการใช้ชีวิตอย่างมีประโยชน์นั้นไม่ว่าพวกเราจะเป็นอะไรแบบนั้นมันน่าจะเป็นเส้นทางที่ดีกว่าริกนายควรดีใจที่ยังมีชีวิตและไปใช้ชีวิตให้มันมีคุณค่านั่นคือสิ่งที่ควรจะทำ ริกเมื่อเขาฟังเช่นนั้นเขาก็ล้มเลิกการฆ่าตัวตายเขาโผกอดเบนคนรักของเขาริกจะอยู่ให้ดีที่สุดเพื่อเบน โดนัลด์เมื่อฟังเช่นนั้นเขาก็เริ่มยิ้มออกเขาเริ่มมองเห็นเส้นทางชีวิตของตัวเองว่าเขาควรจะดำเนินมันเช่นไร ส่วนมาร์คเขาก็มาอยู่กับเอมเบอร์ มาร์คเอาทุกอย่างออกทั้งชุดซูเปอร์ฮีโร่วิทยุติดตามตัว วันนี้จะเป็นวันหยุดของมาร์คทีมการเดียนจะดูแลโลกนี้แทนมาร์คเอง เอมเบอร์เธอก็กังวลว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆได้หรือ มาร์คก็บอกว่าได้ ทุกคนสัญญากับเขาแล้วว่าจะช่วย มาร์คจะได้มีวันหยุด มาร์คก็เลยได้พาเอมเบอร์บินออกเดทด้วยความสุข วันนี้เขาจะให้เวลากับเอมเบอร์เต็มที่ ทั้งคู่มีความสุข มาร์คได้พาเอมเบอร์ออกไปเที่ยวยังที่ต่างๆ ทั้งคู่ยิ้มแล้วก็หัวเราะ นานมากแล้วที่พวกเขาไม่ได้สวีทหวานกันแบบนี้ แต่ว่าความสุขมันก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อจักรวรรดิวิลทัมได้ส่งชาววิลทัมสาวที่มีชื่อว่าเอนิซ่า เธอได้บินลงมาแล้วก็คว้าคอของเอมเบอร์ ถ้ามาร์คไม่ยอมตามเธอไป หัวของเอมเบอร์ได้ขาดแน่ มาร์คก็เลยยอมแพ้ ก็จะตามเอนิซ่า ขอเพียงยอมปล่อยตัวเอมเบอร์แฟนของเขา ซึ่งเอนิซ่าเธอก็ยอมรับ เอมเบอร์โผล่เข้ากอดมาร์คทันที นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอที่เข้าใกล้ความตายมากที่สุด เอมเบอร์ไม่เคยคิดเลยว่าโลกของมาร์คมันน่ากลัวขนาดนี้ หลังจากนั้นมาร์คก็ตามเอนิซ่าขึ้นไปบนท้องฟ้า เอนิซ่ามีจุดประสงค์ที่มาในครั้งนี้นั่นก็คือ ทวงสัญญาจากมาร์ค มาร์คได้มีการเตรียมการเพื่อให้โลกยอมจำนน และสวามิภักดิ์ต่อจักรวรรดิวิลทัมแล้วหรือยัง มาร์คก็บอกว่าไม่ มนุษย์ต้องตัดสินใจกันเองว่าจะเอายังไง เอนิซ่าก็บอกว่ามันจะไปยากอะไร แค่การสวามิภักดิ์และเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิวิลทัมแลกกับชีวิตหลายพันล้านคนที่จะตายเพราะว่าสงคราม การปกครองของจักรวรรดิวิลทัมจะไม่ทำให้โลกมนุษย์เจ็บปวดอีกต่อไป ด้วยเทคโนโลยีของจักรวรรดิวิลทัมมนุษย์โลกจะไม่เจ็บป่วย อยู่ดีกินดี ไม่มีเอเลี่ยนหน้าไหนกล้ามาเล่นงานโลกมนุษย์อย่างแน่นอน และถึงแม้ว่าจักรวรรดิวิลทัมจะไม่ได้ยึดโลก สักวันมนุษย์ก็จะเข่นฆ่าและทำลายดาวของตัวเอง ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้น ให้โลกมันอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิวิลทัมมันจะไม่ดีกว่าหรือ มาร์คเขาก็บอกว่าเขาก็รู้แบบนั้น แต่เขาไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ เขาบงการมนุษย์ไม่ได้ มนุษย์ต้องคิดกันเอง ว่าแล้วซีซิลก็ติดต่อเข้ามา ก็บอกให้มาร์คพาเอนิซ่าไปสู้กับไคจูที่อยู่แถวนั้น พอทั้งคู่มาถึงกลางมหาสมุทรไคจูยักษ์กำลังเล่นงานเรือสำราญ มาร์คได้เข้าไปสู้กับไคจู โดยมีเอนิซ่าบินดูอยู่เฉยๆ มาร์คสู้ไปสู้มาโดยไม่มีทีท่าว่ามาร์คจะจัดการไคจูได้ เอนิซ่าก็เริ่มชักจะเซ็ง เธอได้บินพุ่งทะลุหัวของไคจู ระเบิดสมองของมันจนตายภายในครั้งเดียว แล้วเอนิซ่าก็ได้พูดกับมาร์คว่าจะยอมให้โลกอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิวิลทัมแล้วหรือยัง มาร์คก็บอกว่ายัง มนุษย์ก็คือมนุษย์ พวกเขาจะต้องตัดสินใจกันเอง เอนิซ่าก็เริ่มเบื่อมาร์คมากๆ อธิบายเท่าไร มาร์คก็ไม่ยอมเข้าใจเสียที ในเมื่อไม้อ่อนไม่ได้ คราวนี้เธอจะใช้ไม้แข็ง อย่าหาว่าเธอไม่เตือน เอนิซ่าพุ่งเข้าไปอัดเข้าที่ปลายคางของมาร์คจนลอยละลิ้วปลิวขึ้นไปบนท้องฟ้า หัวของมาร์คแทบขาด และซีซิลก็ได้ติดต่อมาร์คเข้ามา ว่าจะไปสู้กับเธอ เขาวิเคราะห์พลังของเอนิซ่าแล้ว เธอแข็งแกร่งกว่ามาร์คมาก หมัดของมาร์คไม่ระคายผิวของเธอใดๆเลย ซีซิลก็บอกมาร์คว่ามาร์คอย่าไปสู้ มาร์คบอกเธอเลยว่ายกโลกนี้ให้เธอไปซะ เธอจะได้รีบๆกลับ เดี๋ยวพวกเราก็หาวิธีจัดการ หากปล่อยเป็นแบบนี้มาร์คได้ถูกเธอฆ่าแน่ๆ แต่มาร์คก็ไม่ฟังซีซิล มาร์คยืนกรานกับเอนิซ่าว่า ไม่มนุษย์จะต้องตัดสินใจกันเอง เอนิซ่าชักหัวเสีย เธออัดมาร์คแบบไม่เลี้ยง กระทืบมาร์คจนจมดิน แต่ว่ามาร์คก็หัวแข็ง เขายอมตายดีกว่ายอมก้มหัวกับจักรวรรดิวิลทัม เอนิซ่าถอดใจ เธอบอกว่างานฆ่ามาร์คไม่ใช่งานของเธอ เธอแค่มาเตือนเท่านั้น อีกไม่นานคนที่ร้ายกาจกว่าเธอจะมาถล่มโลก มาร์คและมนุษย์จะต้องชดใช้ มาร์คนายต้องคิดให้ได้ เลือกทางที่ถูก ว่าแล้วเอนิซ่าก็บินออกไปนอกโลก หายเข้าไปในจักรวาล ต่อจากนั้นซีซิลก็วาร์ปเข้ามาหามาร์คก็ขอบใจที่มาร์คยอมตายเพื่อโลก หลังจากนั้นมาร์คก็สะบักสะบอมกลับมาหาเอมเบอร์ ทั้งคู่ได้เคลียร์ใจกันแบบเปิดอก เอมเบอร์ซึ่งเป็นคนปกติ เป็นครั้งแรกที่เธอได้สัมผัสกับความตาย คอของเธอเกือบจะขาด โลกของซูเปอร์ฮีโร่เป็นอะไรที่เธอกลัว เธอพยายามปรับตัวแล้ว พยายามอยู่กับมัน แต่ทว่ามันเป็นไปไม่ได้ สักวันมันจะอยู่กันยังไง เธอต้องทนอยู่กับความน่ากลัวแบบนี้ไปทั้งชีวิต โลกของเอมเบอร์คนปกติ กับโลกของมาร์คซึ่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่ มันเป็นอะไรที่ช่างห่างไกลกันเหลือเกิน และนี่ก็คือคำตอบ เอมเบอร์และมาร์คได้เลิกลากันทั้งน้ำตา แม้ทั้งคู่จะรักกันขนาดไหน แต่ทว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ ส่วนทางด้านเอนิซ่า เธอได้บินกลับมาที่ยานรบของชาววิลทัม เธอได้มาแจ้งนายพลคลิกว่าเธอเกลี้ยกล่อมและโน้มน้าวใจมาร์คไม่สำเร็จ ต่อจากนั้นสัญญาณเตือนก็แจ้งเข้ามา พบสิ่งมีชีวิตกำลังบินผ่านมาทางนี้ เอนิซ่าเธอได้บินออกไปดู และเธอก็ได้พบกับอเลนดิเอเลียน เขากำลังบินกับสมาพันธ์แห่งดวงดาว ทั้งคู่ก็เลยได้สู้กัน และมันก็เหลือเชื่อมากๆ อเลนสามารถอัดเอนิซ่าจนเลือดกำเดาออก อเลนดีใจมากๆ มันเป็นไปตามที่ทีดัตบอก ชาวยูโรป้าหากรอดชีวิตจากการตายหลายครั้ง พวกเขาจะแกร่งขึ้น ต่อจากนั้นอเลนก็แกล้งทำให้เอนิซ่าอัดเขาจนสลบ แล้วเอนิซ่าก็ลากอเลนกลับไปที่ยาน ตอนนี้อเลนสายตรวจอวกาศ เขาอยากจะรู้แล้วว่า omni man อยู่ที่นี่หรือเปล่า ส่วนทางด้านมาร์คเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากแม่ แต่ว่าคนที่คุยกับมาร์คกลับเป็นแองสตอมลีวีเขาจับตัวแม่ของมาร์คกับโอลิเวอร์เอาไว้ แองสตอมมีเรื่องอยากจะคุยกับมาร์ค แต่ทว่ามันคือเรื่องอะไรล่ะครับเพื่อนๆจะ